One two three สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ยำกุ้ง สด กุ้งลวก โดยเชฟนะเจนนะครับ
กุ้งรวม
กุ้งรวมนะครับ เชฟนะเจน
ยำปลาร้า
ทำไมเรียกน้าครับ ยังเป็นสาวอยู่ต้องเรียกน้า เพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณภรรยานะครับ เรียกตามลูกสาว ลูกสาวเรียกน้าเจน เชฟน้าเจนวันนี้ ครับ ใส่ลายแสบลาย ตอนนี้เตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วนะครับ เตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วตาเตโคเลโคเล น้ำจิ้มทำเอง
เดี๋ยวนะเหลือมะนาว
โดยเชฟ รสชาติก็แบบ แล้วแต่เฮามักเนาะ ไผมักเปรี้ยวก็หนักมักนาวแน่ นี่มักนาวสดๆนะครับ บ่ได้ใส่ มักนาวคั้น บ่ได้ใส่น้ำมักนาวที่เขาคั้นไว้ ที่เขาเก็บเป็นขวดขาย นี่มะนาวสดๆ ทุกอย่างสดหมด ยกเว้นปลาร้าครับ เพราะว่าปลาร้าใช้ของ สำเร็จนะครับ ยำกุ้งรวม มีกุ้งสดกับ กุ้งที่ลวกสุกแล้ว พอตอนนี้ยังเป็นตาแสบเลยเด้อ กับแกล้มด้วยแนวนี้
ผักหอมเปรย์บ่มีนะมื้อนี้
โอ้โหขาดผักหอมปี เครื่องบ่ครบปานใด เพราะว่า มันค่ำนะ หาบ่ได้ล่ะ อุ้ย หอมแฮง โอ้ย คนไทยกับน้ำลายไหล หอมมะนาว
โอเคซิมเบิ่ง
ชิมเลย เชฟชิมเองตัวเนาะอืม อืม
เดี๋ยวนะขอชิมก่อน เอาไหม
เอาไหม
<laughs> อืมได้อยู่
เออเอากุ้งยั่วๆสักคำหนึ่งดีล่ะ
โอเค
กุ้งตัวใหญ่ๆคำหนึ่งเลยใหญ่ๆมัมโซ่เนี่ยตี้ยังแสบของแท้
อืมพอแล้ว พอแล้ว บ่ได้แต่งหน้า
<laughs> เออเซฟชัดเจนนะครับอืม
อืม โอเคค่ะ
โอเค แซ่บๆครับพี่น้อง อืมสุดยอด
สอนมันหวานโพดบ่ว่าข้อยก็เลยหวานหวาน ชิมไหม